นะครับคุณน้ำเต้า ทัวร์ชิม Channel YouTube นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม สวน ถั่วลิสงนะฮะ ถั่วลิสงหนึ่งไร่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ของ คุณลุงณัฐพล <laughs> ตามมาด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆคุณน้ำเต้า Channel YouTube นะครับคุณน้ำเต้า ทัวร์ชิม Channel YouTube นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม สวน ถั่วลิสงนะฮะ ถั่วลิสงหนึ่งไร่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ของ คุณลุงณัฐพล <laughs> ที่กำลังเสียหยาจ๊อกๆจะขึ้นน้ำถั่วดินอยู่นะฮะหรือถั่วลิสงนี่แหละครับ หนึ่งไร่เขาไปด้านไหนนี่ หนึ่งไร่ ทำหนึ่งไร่ต้นหนึ่งหมื่นบาทเนาะนาตี้เนาะ อ่า
แม่น
คุณแม่ณัฐพลนี่แหละฮะหรือคุณแม่นัตตี้นี่แหละ <laughs> เกษตรกรตัวอย่างนะครับ
หลาย
นี่แหละพี่น้องนี่กี่เดือนแล้วเนี่ยกี่เดือนแล้ว ถั่วดินตัวนี้
ไอเดือนมกรานะ
เดือนมกรามกรากุมภาสองเดือนเนาะ
กุมภาพันธ์
แสดงว่า
ประมาณปลายปลายปลายเดือนมีอีกอันอันมกราอันบ่
อ่า ใช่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 
ปลายปลายเดือนธันวา
อืมอืมถั่วดินนี่ อ่าสามเดือนก็อ่าเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ
สามเดือนกว่า
อ่าเนี่ยหนึ่งไร่ก็ได้ โอ้หนึ่งไร่นี่หนึ่งหมื่นบาทได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนาตี้เนาะ
ๆจ้า
นะฮะเพื่อนนะครับเนี่ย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  ที่แกก็ปลูกวันนี้ว่าจะ เอาน้ำขึ้นเนาะ
แม่น
ขึ้นใส่ถั่วดินถั่วลิสงเรานี่แหละ นะครับอีสานเอิ่นว่าถั่วดินพี่น้อง
แม่น
นะ
ฮะ
สุดลูกหูลูกตานะครับ
สูบไหน
เนี่ย นี่ครับ ครับเพื่อนครับที่เห็นด้านหลังคุณน้ำเต้าทัวร์ชิมนี้ก็คือ ไร่ถั่วลิสงนะครับของเพื่อนนะครับคุณนัตตี้นะครับการันตีได้เลยนะครับว่าหนึ่งไร่ต่อ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะฮะเดี๋ยวจะพาลงไป ชมสวนลิสงข้างล่างนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังปลูกได้สองเดือนพอดีนะครับเพราะเดือนที่สามเขาก็จะทำการเก็บเกี่ยวนะครับแล้วก็จะนำไปสู่กระบวนการผลผลิตในการ ทำให้มันแห้งนะครับแล้วก็ไปชั่งกิโลขายนะ รับประกันได้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะหา รายได้เสริมนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับกับถั่วลิสงนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนลงไปชมนะครับถั่วดิน สองเดือนนะครับถั่วดินถั่วลิสงนี่แหละฮะ พาเพื่อนลงไปชมนะครับ ทีนี้ก็สิเป็น รถนะครับรถขน อุปกรณ์เครื่องสูบน้ำเพื่อจะนำขึ้นน้ำนะครับจากลำห้วยนะครับลึกข้างล่างเนี่ย ขึ้นมาใส่ ตัวถั่วลิสงนะครับนะสำ พี พี ซี นะครับอยู่ข้างล่างนะฮะ อันนี้ก็คือแปลงถั่วลิสงนะครับ แปลงถั่วลิสงเด้อเพื่อนๆนะ ไก่อู้สุดลูกหูลูกตาเห็นแต่คุณนัตตี้กองก้นกูดจูดกูดจูดอยู่พุ่นนะ <laughs> เขาก็ทำมีรั้วกั้นเพราะว่าแกเลี้ยงไก่ไว้ด้วยนะ อ่าเหมาะมากนะครับ ขึ้นน้ำเป็นรอบสุดท้ายแล้วเราก็จะ อ่าต่อไปก็จะทำเป็นการถอน ถอนแล้วก็ไป ได้เป็นผลผลิตไปตากแห้งนะฮะตากแห้งแล้วก็ชั่งกิโลขายนะครับหนึ่งไร่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ การันตีได้เลยนะครับปลูกง่ายนะครับอาชีพเสริมช่วงหน้าแล้งนะฮะ พี่น้องเนี่ยก็จะต่อ ท่อ พี วี ซี ขึ้นมาลำห้วยปั่นน้ำขึ้นมาใส่นะครับ ขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นมาใส่ข้างบนนะครับ เพื่อนครับ นี่ถั่วลิสง ต้นประมาณสองเดือนนะฮะได้สองเดือนฮะนี่มันก็ สองเดือนแหละเด้พี่น้อง นี่สองเดือนนะครับ ถั่วลิสงสองเดือนบางบางบางต้นก็จะ มีออกดอกแล้วนะฮะ ออกดอกถ้ามันหมายถึงว่าบ่งบอกว่ามันออกดอกแล้วก็คือมันจะเป็น เป็นหัวเป็นเมล็ดให้แล้วนะฮะ ถั่วลิสงสองเดือนนะครับ ถ่ายใกล้ๆเพื่อนได้ชมกันนะฮะ ถั่วลิสงสองเดือน ปลูกถั่วลิสงหน้าแล้ง วันนี้ก็จะมาขึ้นน้ำนะฮะ ใส่เป็นรอบสุดท้ายนะครับอีกหนึ่งเดือนก็จะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับ นี่นี่นี่ ต้นถั่วลิสงสองเดือนนะครับ สองเดือน ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่นี่มันจะเป็นดอกแล้ว นี่เป็นมีหัวแล้วนะมีมีเมล็ดแล้วตรงนี้นะ ถ้าบ่งดอกมันขึ้นมาแบบนี้แล้ว เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ยเนี่ยถ้าถ้าติดดอกแล้ว เหลืองๆนี่คือดอกฮะ ก็คือเป็นเมล็ดแล้วเริ่มเป็นเมล็ดแล้วก็จะเป็นเมล็ดอ่อนนะฮะ น้องครับพี่น้องเธอสิได้เงินหมื่นนะพี่น้องพุ่นนา คุณลุงจำลองคุณป้าติ๋มคุณตำเตี้ยคุณลุงณัฐพลจะไปทางไหนย่างเงี้ยไหนไงไปทางไหน ต่อท่อ พี วี ซี จากลำห้วยขึ้นมานะครับ ขึ้นน้ำมาใส่ สวนถั่วดินข้างบนโอ้เหมาะมาก การเกษตรตอนนี้คุณน้ำเต้าอยู่ใต้ต้นสะเดาใหญ่ บักสะเดาใหญ่โอ้บักกงใหญ่เลยพี่น้องเหรอ ต่อขึ้นมาเลย วางระดับน้ำให้มันได้เนาะ อ้าวมาเห่าทำไมล่ะเออ วิธีนี่นี่นี่วางขึ้นมา ครับขึ้นน้ำใส่ถั่วดิน ถั่วดินไล่ละ หมื่นห้าซะให้คุณลุงจำลอง <laughs> ต่อน้ำขึ้นมาอยู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ บ่เด็บซอยเด้อ <laughs> เออ เออเหมางู มันกับองค์ทงมันเป็นองค์ทงเบดฟื้นโหลด เฮ้ย นู่นนู่นหน่วยพี่น้อง ต่อท่อ พี วี ซี ขึ้นมา ขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำไปโอ้ไปไกลอยู่เนาะ เกือบห้าร้อยเมตรอยู่เลยนี่ ท่าห้วยจุ่มจัง ขึ้นน้ำใส่ถั่วลิสงหรือบักถั่วดินแม่สวงเกิดทุ่มหัว
นี่ล่ะของเครือเนี่ยล่ะ
เออของพวกเมเวกเลกเนาะค่าถ่ายคลิปพี่น้อง ของน้องเขาก็เบิ่งอยู่ ท่าห้วยจุ่มจัง ขึ้นน้ำรอบสุดท้ายเนาะ โอ้งามงามลำห้วยเขียว โอ้มันเลือกตัวตามเตี้ยฟังเนี่ย ลำห้วยจุ่มจาง โอ้สูงประมาณสิบเมตรนะเนี่ย ดูดน้ำขึ้นมา ใช้รถไถเดินตามนะฮะ เขียวลึกหลืมน้ำ เบิดปีพี่น้องน้ำ ลำเตี้ยกับกำลัง วางท่อพีซีขึ้นไป ไปข้างบนโน่นนะฮะ มัดพี่น้องเอ้ย มัดมา ไปคลอดลูกออกลูกยุบสวนบุกถั่วดิน เครือมัดเลย โอ้ตัวบทาสูงเนาะตำเตี่ยเนาะ ถ้าห่วยนี่ สูงเป็นสิบเมตรผุนจากน้ำขึ้นมา ดูสิ สั้นที่รี่เลยแม่นอยู่บ่ ฟังทางน้องแขบ่
อืมห้องโมเลออด
เออ อันนี้ก็สั้นเงื่อนเหรอวะ โอ้มานอนแคมปิ้งพี่น้องเอ้ย มาแคมปิ้งอยู่ทางห้วยนี่ละ
โอ้เขาบอกว่าเขาใหญ่มาตีเบ็ดหน่อย
อืม
ไม่เป็นเขาคุณเด้
นี่เป้งไปซื้อนี่ตัดลงไปล่องนี่
ขึ้นน้ำถั่วดิน จักไรนะตี
ฟังสองไหล
ประมาณสองไร่เนาะสองไร่
นี่มันเป็นคลองคุณเอ็ดมันคือคลองนะมันจังสีจำบาย นี่นี่พุทธคือคลอง นี่ไป บักโจกดวงนั่นไปสิ
ด้านข้างก็ปลูกแซมด้วยฟักทอง ออกดอกแล้วนะเพื่อน ออกดอกเลยเด้พี่น้องเพื่อน ขึ้นน้ำถั่วลิสง รอบสุดท้าย อันนี้ก็จะเป็นพุ่มฟักทอง ก็ติดดอกแล้ว แถวใดแถวนี้เนาะ อืม หนึ่งไร่ ถั่วลิสงสองเดือน ต่อไปก็จะขึ้นน้ำเต็ม หมักฟักทองน้อย ฟักทองน้อย ไหมครับ อ่าติดลูกแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆพาเพื่อนมาชม อาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะครับหนึ่งไร่รับรองได้ อ่าหนึ่งหมื่นบาทแน่นอนครับไร่ถั่วลิสงนะครับมีโอกาสมาถ่ายทำ ไร่ถั่วลิสงของเพื่อนๆนะครับคุณต้องชิมแชร์ยูทูบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย